การแข่งขันธุรกิจในประเทศไทยนับวันมันยิ่งหนักหน่วงขึ้นไปเรื่อยๆ แบรนด์ใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และทุกๆแบรนด์ก็อยากจะมีส่วนแบ่งทางการตลาดกันทั้งนั้น แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าส่วนใหญ่เขาอยู่กันไม่รอดเกินกว่า หนึ่ง ปีด้วยซ้ำ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาทางการตลาดเชิงกลยุทธ์ ผมผ่านจุดนี้มากับผู้ประกอบการมามากแล้ว แนวคิดและ framework ที่ผมใช้ต่างๆ มันก็เป็นมาตรฐานเดียวกับบริษัทระดับโลก และในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับว่าตอนที่เราจะสร้างแบรนด์ขึ้นมา เราต้องรู้และควรทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เปรียบคู่แข่งตั้งแต่แรกครับ ซึ่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมต้องยอมรับนะครับว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่มีคนทักเข้ามาถามผมเยอะมาก ว่าถ้าเขามีไอเดียทางธุรกิจเขาจะต้องทำยังไง มันเป็นจุดที่บ่งบอกชัดเจนนะครับว่าสมัยนี้มันเป็นตอนที่แบรนด์เกิดขึ้นง่าย และใครก็สามารถทำได้ครับ แต่ในความง่ายที่จะสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยอะไรหลายอย่างมากนะครับ เพราะตอนที่เราเริ่มอะไรใหม่สักอย่างที่มันไม่คุ้นเคย มันมักจะมีอะไรเยอะมากที่เราจะต้องทำและแถมยังมีอะไรหลายอย่างที่เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไม่รู้อะไร ซึ่งตรงนี้แหละครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับใครหลายๆ คนที่อยากจะเริ่มสร้างแบรนด์ และเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าความล้มเหลวของแบรนด์ทั้งหลายเนี่ยหลักๆ แล้วมันมักจะเกิดมาจากอะไร มันมักจะมาจากการที่เขาเร่งรีบเกินไปที่จะเข้าตลาด แล้วไม่มีแบบแผนชัดเจนมากพอว่าจะทำยังไงตอนที่เข้าไปอยู่ในตลาดแล้วครับ เพราะผมบอกไว้เลยนะครับว่าตอนที่เราแข่งขันในตลาดจริงเนี่ยคู่แข่งเขาไม่ได้ใจดีกับเรานะครับ เพราะในวันแรกที่เรากระโดดเข้าไปแข่งขัน เราก็เจอทั้งเจ้าสัว คนที่มีประสบการณ์มากกว่าเรา และใครหลาย ๆ คนที่อยากจะเห็นเราเจ๊งตั้งแต่แรกครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพูดเสมอนะครับว่าการที่เราจะเข้าตลาดได้เนี่ยเราต้องมีแบบแผนก่อนระดับหนึ่ง มันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบแผนที่มันละเอียดมากก็ได้นะครับ แต่มันต้องดีมากพอเพื่อจะทำให้เราเห็น road map เท่านั้นเองครับ ซึ่งขั้นตอนแรกของการสร้างแบรนด์อะไรพวกนี้หลายคนมักจะเข้าใจนะครับว่าเราต้องไปเริ่มที่คอนเซปต์โลโก้แบรนด์ ซี ไอ หรืออะไรต่างๆ ซึ่งแบบนั้นมันเป็นทางที่ผิดนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าการสร้างแบรนด์ที่ดีเนี่ยเราต้องกลับไปสู่คำถามหลักและพื้นฐานของการตลาด นั่นก็คือคำถามที่ว่าแบรนด์ของเราที่จะสร้างมาตอนนี้มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะแก้ปัญหาอะไรครับ ซึ่งการที่มันจะไปแก้ปัญหาเพียงอย่างเดียวมันไม่พอนะครับ คนต้องพร้อมที่จะจ่ายด้วย เพราะหลายคนมักจะเข้าใจนะครับว่าการที่เราทำสินค้าดีขึ้นมา มันคือการที่เราเริ่มต้นจากปัญหาที่เราเจออยู่ตอนนี้ แล้วก็สร้างอะไรขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์ครับ ซึ่งการคิดแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ ที่เราจะต้องเอาไปลงลึกอีกพอสมควรครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าปัญหาอะไรต่างๆ นานาที่เกิดขึ้นตอนนี้ ส่วนใหญ่มันมีสินค้าที่จะตอบโจทย์ตรงนี้อยู่แล้ว หรือไม่ก็จะเป็นสินค้าทดแทนที่ลูกค้าในตลาดใช้อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราได้ไอเดียสินค้าเนี่ยเราต้องนำเอาไปคิดต่อนะครับว่า ณตอนนี้ปัญหาปัจจุบันเนี่ยลูกค้าใช้วิธีการอะไร ในการแก้ไขมันอยู่ครับซึ่งถ้าเราเห็นว่ามันมีสินค้าที่ดีอยู่แล้วเนี่ยกลยุทธ์ทางการตลาดของเรามันเปลี่ยนไปเลยทันทีนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าการที่เราจะตั้งโจทย์หลังจากนี้มันไม่ใช่แค่ว่าเราจะทำให้คนชอบสินค้านี้ได้ยังไงแต่มันเป็นการตั้งโจทย์บนพื้นฐานที่ว่าเราจะทำยังไงให้ลูกค้าเปลี่ยนใจจากสินค้าปัจจุบันมาเป็นสินค้าของเราครับซึ่งเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าการที่โจทย์มันเปลี่ยนไปแล้วการตลาดมันก็ต้องเปลี่ยนไปเลยโดยสิ้นเชิงนะครับเราจะไปใช้การตลาดทั่วไปเนี่ยแบบนั้นมันไม่ได้ผลแน่นอนผมกล้าการันตีได้เลยครับซึ่งอย่างที่ผมบอกไปในวิดีโอกลยุทธ์ทางการตลาดที่เราใช้แย่งลูกค้าเนี่ยผมได้บอกไปนะครับว่าการที่เราจะเปลี่ยนพฤติกรรมของลูกค้ามาซื้อของเราเนี่ยเราจะต้องไปดูอยู่สี่ปัจจัยหลักๆนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของราคาว่าเราถูกกว่าเขาไหมสองก็คือเรื่องของความสะดวกว่าสินค้าของเราเนี่ยมันสะดวกที่จะเข้าถึงมากกว่าของคู่แข่งหรือเปล่าสามก็คือประสบการณ์ในการใช้สินค้าของเราเนี่ยตอนนี้มันดีกว่าคู่แข่งไหมและสี่ก็คือคุณภาพของสินค้าของเรามันดีกว่าคู่แข่งอย่างเห็นได้ชัดหรือเปล่าครับซึ่งถ้าเพื่อนๆสามารถมีปัจจัยไหนปัจจัยหนึ่งดีกว่าคู่แข่งได้เพื่อนๆก็มีโอกาสจะสามารถแย่งลูกค้าจากเขาครับแต่ถ้าเพื่อนๆมีทั้งสี่ปัจจัยเลยเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็สามารถแย่งได้อยู่แล้วครับหลังจากที่เราดูในส่วนแรกไปแล้วเนี่ยเรามาดูในส่วนต่อไปนั่นก็คือส่วนของวิจัยตลาดเบื้องต้นครับซึ่งหัวใจของการทำวิจัยตลาดเบื้องต้นตรงนี้มันคือการที่เราทำความเข้าใจนะครับว่าณปัจจุบันลูกค้ามีความรู้สึกยังไงกับสินค้าที่เขาใช้ทดแทนอยู่ตอนนี้ครับซึ่งในโลกปัจจุบันวิจัยตลาดเบื้องต้นมันทำได้ไม่ยากโดยเฉพาะตอนที่คู่แข่งของเราขายบนช่องทางออนไลน์เยอะๆเนี่ยเรายิ่งจะดูง่ายเลยครับเพราะเราสามารถเปิดดูรีวิวอะไรต่างๆนานาจากผู้ใช้จริงได้ไม่ยากยิ่งเราอ่านเยอะมากแค่ไหนเราก็ยิ่งจะเจอช่องว่างมากแค่นั้นครับแล้วหลายคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วผมจะต้องอ่านเยอะแค่ไหนล่ะมันถึงจะพอซึ่งตัวชี้วัดง่ายๆตรงนี้ก็คือถ้าเพื่อนๆอ่านไปแล้วไปเจอข้อมูลซ้ำๆเดิมๆบ่อยๆเนี่ยนั่นแหละครับมันแสดงว่าเพื่อนๆอ่านมากพอแล้วครับซึ่งผมต้องย้ำนะครับว่ารีวิวพวกนี้เราต้องดูด้วยนะครับว่ามันเป็นรีวิวจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนๆต้องไปแยกเอาเองนะครับว่าอะไรจริงหรือไม่จริงแล้วเราก็เก็บข้อมูลตามนั้นครับแล้วบางคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วแบบนี้ผมสามารถเอาสินค้าของคู่แข่งมาลองใช้และรีวิวเองได้ไหมซึ่งคำตอบก็คือได้แต่ผมไม่แนะนำครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าการที่เราจะไปเป็นคู่แข่งของเขาในตลาดเนี่ยมันมักจะทำให้เรามีสายตาที่ค่อนข้างจะมีความลำเอียงหรือ bias อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นข้อมูลอะไรต่างๆที่เราจะได้จากตัวของเราเองมันจะเป็นข้อมูลที่มักจะไม่ได้ตรงมากขนาดนั้นเราควรจะให้ใครที่ไม่มีความลำเอียงเป็นคนช่วยดูให้จะดีกว่านะครับซึ่งในตอนที่เราได้ข้อมูลที่มันสำคัญสำคัญพวกนี้มาหมดแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำเนี่ยก็คือว่าผมอยากให้เพื่อนๆไปจดไว้ในสมุดโน้ตหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกที่จะสามารถหยิบจับมันขึ้นมาได้ง่ายๆครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าในตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆในการสร้างแบรนด์เลยก็ว่าได้ครับด้วยความที่คอนเซปต์มันยังไม่นิ่งผมมั่นใจว่าเพื่อนๆจะมีไอเดียอะไรต่างๆนานาอีกเยอะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเก็บไอเดียอะไรพวกนี้ไว้ใกล้ตัวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆ ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำครับ แล้วถ้าจะพูดถึงเรื่องของโทนสีอัตลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยอะไรพวกนี้ผมอาจจะช่วยตัดสินเยอะมากไม่ได้ เหตุผลก็เป็นเพราะว่ามันอยู่บนพื้นฐานของรสนิยมส่วนตัว และความเชื่อมโยงความชอบของลูกค้าที่เราอยากจะจับเขาในอนาคตครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะสามารถแนะนำที่มันสำคัญสำคัญได้เบื้องต้นเนี่ยก็คือว่าช่องทางการขายที่เราอยากจะโฟกัสในตอนแรกครับ เพราะการที่เราจะขายบน Modern Trade กับการขายออนไลน์เนี่ยวิธีการมันแตกต่างกันออกไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าการที่เราจะไปขายบน Modern Trade เนี่ยดีไซน์ packaging ของเรา มันจะขึ้นอยู่กับว่า Layout ของร้าน และ shelf มันหน้าตาประมาณไหนครับ แต่ถ้าเป็นการขายของออนไลน์แล้วเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะขึ้นอยู่กับว่าแพลตฟอร์มที่เราจะขาย มันมีสภาวะการแข่งขันประมาณไหนครับ เพราะถ้าเป็นการแข่งขันออนไลน์เลยเนี่ยเราไม่ต้องไปโฟกัสที่ตัว packaging มากนัก เราไปทำในส่วนของ artwork รูปโฆษณาดีกว่าครับ แต่ถ้าเป็นการที่เราจะมุ่งเป้าไปขายบน Modern Trade เนี่ย packaging เรามันมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งอะไรตรงนี้มันมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างสูง ผมจะต้องแยกวิดีโอไปทำอีกทีนะครับ แต่ณปัจจุบันให้เพื่อนๆพิจารณาก่อนนะครับว่าช่องทางที่เราอยากจะมุ่งเป้าไปขายเนี่ยมันคือช่องทางไหนกันแน่ครับ แล้วหลังจากที่เราผ่านจุดนั้นมาแล้ว ส่วนต่อมาที่เราจะต้องทำเลยก็คือว่าเราจะต้องมีกลยุทธ์ทางการตลาดแล้วครับ ซึ่งคำว่ากลยุทธ์เนี่ยหลายคนฟังแล้วมันอาจจะเป็นอะไรที่มันดูซับซ้อน ยุ่งยาก แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เลยนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่ากลยุทธ์ที่ดีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจตลาดและตัวสินค้าของเราครับ มันเลยเป็นเหตุผลที่ว่าเอเจนซี่อะไรหลาย ๆ อย่างที่เขามาวางกลยุทธ์ให้กับเรา มันวางแล้วยังไงก็ไม่ถูกสักที เหตุผลก็เป็นเพราะว่าเรื่องของความเข้าใจนี่แหละครับ และตรงนี้ผมอาจจะต้องมาขยายความเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับว่าในคำว่ากลยุทธ์มันคืออะไรกันแน่ครับ เพราะเพื่อนๆจำไว้นะครับว่าทุก ๆ กลยุทธ์เนี่ยมันจะถูกกำหนดโดยเป้าหมายสูงสุดของธุรกิจก่อน ซึ่งไม่ว่าเป้าหมายของธุรกิจเพื่อนๆจะเป็นอะไรเนี่ยกลยุทธ์ที่ดีนั่นแหละครับมันจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆไปถึงจุดนั้นได้ครับ ซึ่งตอนที่เราได้เป้าหมายสูงสุดและกลยุทธ์ทางการตลาดมาแล้ว หลังจากนั้นเราค่อยมาทำแผนการตลาด ซึ่งแผนการตลาดเนี่ยมันเป็นตัวที่ช่วยขยายกลยุทธ์อีกทีนะครับว่าในกลยุทธ์เนี้ยเราจะใช้วิธีการอะไรบ้าง งบเท่าไหร่ และส่วนสำคัญอื่น ๆ ที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆเห็นใช่ไหมครับว่ากลยุทธ์ทางการตลาดกับแผนการตลาดเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ซึ่งถ้าให้พูดง่าย ๆ เลยก็คือว่าแผนการตลาดมันเป็น subset ของกลยุทธ์ทางการตลาดอีกทีครับ และกลยุทธ์ทางการตลาดจะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายสูงสุดที่มันชัดเจนครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้เพื่อนๆไปทำใน สอง ส่วนแรกก่อน นั่นก็คือเป้าหมายและกลยุทธ์ทางการตลาด หลังจากที่ได้ สอง อย่างนี้มาแล้วเนี่ยเราค่อยมาทำแผนการตลาดนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าแผนการตลาดมันไม่ได้มีอะไรมาก มันง่ายกว่าการทำกลยุทธ์เยอะครับ แล้วหลังจากที่เราได้ brand concept target คู่แข่ง และกลยุทธ์ที่มันสำคัญไปแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาที่เราจะขาดไม่ได้เลยเนี่ยก็คือว่า เราต้องไปดูในส่วนของแผนการปฏิบัติการหรือ operation ครับ เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ใหม่ๆที่ผมเห็นเกิดขึ้น แล้วเจ๊งภายในระยะเวลาไม่นานเนี่ยหนึ่งในปัจจัยหลักก็คือว่าเขาไม่สามารถรักษาคุณภาพของเขาได้นะครับ ซึ่งการที่เราจะรักษาคุณภาพของแบรนด์ได้หรือเปล่า มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการตลาดแล้ว มันขึ้นอยู่กับแผนการปฏิบัติงาน หรือในส่วนของ operation ครับ ดังนั้นผมก็เลยบอกเสมอนะครับว่าสื่อทางการตลาดที่เราจะใช้ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานที่ว่าถ้าเราให้คำมั่นสัญญากับเขาไปแล้ว เราจะสามารถรักษามันได้หรือเปล่าครับ เพราะในยุคปัจจุบันเราก็รู้กันเต็มอกนะครับว่าแบรนด์มันเกิดขึ้นเยอะมาก ลูกค้ามักจะไม่ได้ให้โอกาสที่ สอง กับแบรนด์ที่ทำให้เขาผิดหวังครับ ซึ่งในยุคปัจจุบันผมบอกเลยนะครับว่าเรื่องของการรักษาคุณภาพเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญแทบจะที่สุดแล้วก็ว่าได้ครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นสมัยเนี้ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่าหลายๆธุรกิจเขาทำมาบนพื้นฐานของความฉาบฉวย เขาไม่ได้มองระยะยาวครับ เพราะฉะนั้นเราเลยจะเห็นนะครับว่าหลายๆธุรกิจเนี่ยเขาพร้อมที่จะแหกกฎเพื่อจะเอาชนะเรา ซึ่งคำว่าแหกกฎในที่นี้ผมรวมไปถึงผิดกฎหมายด้วยนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่าเพื่อนๆที่ทำธุรกิจอยู่แล้วเนี่ยหลายๆคนจะมีชื่อคู่แข่งแบบนั้นขึ้นมาในหัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการปฏิบัติการเนี่ยเพื่อนๆต้องไปดูให้ดีนะครับว่าเราจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ แล้วแผนการตลาดของเรา มันก็จะอยู่บนพื้นฐานที่ว่าในส่วน operation ของเรา มันจะทำให้เราพูดได้มากแค่ไหนครับ ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็น framework มาตรฐานที่การตลาดจริงๆเนี่ยเขาใช้กันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆทำในขั้นตอนที่ผมบอกไป ยังไงเพื่อนๆก็ได้เปรียบคู่แข่งแน่นอน อันนี้ผมกล้าการันตีนะครับ และสิ่งที่ผมอยากจะเสริมเพิ่มเติมมันจะมีอีก สาม อย่างนะครับหนึ่งก็คือเราต้องทดลองให้เยอะ เพราะในโลกการทำธุรกิจสมัยเนี้ยโดยเฉพาะตอนที่เรายังเป็นแบรนด์ใหม่ ความได้เปรียบที่เรายังมีอยู่ตอนนี้มันคือการที่เราสามารถทดลองอะไรได้หลายๆอย่าง โดยที่มันจะไม่เกิดความเสียหายมากนักครับ แล้วการทดลองอะไรต่างๆนานาพวกนี้มันจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง เพราะคำตอบและข้อมูลที่ดีที่สุดเนี่ยมันอยู่กับลูกค้าในตลาด มันไม่ได้อยู่ในผลวิจัยครับ และสองแล้วก็คือเราต้องเก็บข้อมูลให้เป็นครับ เพราะในยุคปัจจุบันที่มันมีเทคโนโลยีอะไรต่างๆเยอะเนี่ยข้อมูลทุกอย่างมันถูกเก็บไว้หมดแล้ว มันอยู่ที่ว่าเราสามารถเก็บได้หรือเปล่า และใช้เป็นไหมครับ เพราะในยุคปัจจุบันการที่เราเก็บข้อมูลอะไรพวกนี้มันจะเป็นตัวช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้น และแม่นยำกว่าเดิมครับ และสามเลยก็คือเราอย่าเสียสมาธิโดยเด็ดขาดครับ เพราะผมเคยพูดไปนะครับว่าในโลกสมัยนี้ด้วยความที่ข่าวสารมันเข้าถึงกันได้อย่างรวดเร็วมาก เราจะเห็นนะครับว่ามันมีเทรนด์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ สิ่งล่อตาล่อใจอะไรพวกนี้มันมีเต็มไปหมดครับ เพราะฉะนั้นความอันตรายที่มันเกิดขึ้นก็คือข้อมูลพวกนี้มันจะทำให้เราสับสนและหลงทางได้ ดังนั้นผมก็เลยเน้นย้ำบ่อยๆนะครับว่าเราต้องมุ่งเป้าไปที่สิ่งที่เราอยากจะทำเพียงอย่างเดียว อะไรต่างๆรอบตัวที่มันเกิดขึ้นที่มันไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยเราก็อย่าไปสนใจนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นอะไรพวกนี้มันจะทำให้เราไม่มีทางไปถึงเป้าหมายได้ครับ